วันนี้มีเรื่องมาเล่า เรื่องนี้มีชื่อว่าผมติดดอย Silver ครับที่ราคา 120 ซึ่งเป็นราคาที่สูงที่สุดเท่าที่มันจะมีอยู่นะครับด้วยเงินทุนขนาด 400,000 บาท มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ มาดูชาร์ตกันก่อนเลย แล้วก็มาดูสถานการณ์จริงกันก่อนเลยว่าเฮ้ยติดดอยจริงๆนะไม่ได้มโนนะครับนี่พอร์ตนี้เลย ซูมออกไปเป็น Time Frame Day นะครับนี่ผมติดดอยตรงนี้ผมกด buy ตรงนี้เท่ไหมเกือบจะได้ราคาที่สูงที่สุดนะครับอย่างที่เขาบอกเนาะว่ามันไม่มีใครหรอกที่จะซื้อได้ในราคาที่ต่ำที่สุดแล้วขายได้ในราคาที่สูงที่สุดแต่ตอนซื้อให้ได้สูงที่สุดเนี่ยมีซึ่งผมคือหนึ่งในนั้นนะวันนี้มาแชร์ให้ฟังว่าทำไมถึงไปติดดอยตรงนั้นเนาะทำไมถึงไปติดดอยตรงนั้นนะครับสาเหตุนะครับผมเขียนมาให้แล้วว่าผมเป็นอะไรแล้วก็ไปทำอะไรมาหลักๆเลยก็คือนะ FOMO นะครับคืออย่างแรกเลย FOMO ก็กลัวว่าจะไม่ได้กำไรเหมือนที่เขาได้กำไรกันนะครับทำไมถึง FOMO ด้วยเพราะว่าเสพติดกำไรนะครับเพราะว่าตลอดทางที่ผ่านมาเนี่ยกดยังไงก็ได้กำไรนะฮะถ้าใครตามผมอยู่เนี่ยคืออย่างแรกเลยผมกดมาตั้งแต่20นะครับแล้วกดซื้อทำกำไรซื้อกำไรซื้อกำไร trading กำไรมาตลอดกด buy ยังไงก็กำไรอะแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยมาทั้งปีอะครับก็รู้สึกว่าแอบเสพติดเล็กๆน้อยๆเหมือนกันปีที่แล้วมันทั้งปีเลยถูกต้องไหมกด buy ตรงไหนก็กำไรกด buy ตรงไหนก็กำไรก็กดๆๆๆๆไปเรื่อยๆนะครับสุดท้ายก็เป็นอย่างที่เห็นเนาะอันนี้ก็คือสาเหตุหลักๆที่มันเกิดขึ้นนะครับแล้วก็จะมีสาเหตุเพิ่มเติมที่เป็นข้อผิดพลาดที่เสริมเอาไว้แล้วกันอาจจะไม่เกี่ยวแล้วก็อาจจะดูเป็นเหมือนข้ออ้างที่เอามาอ้างให้ตัวเองดูดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็จะเรียกแบบนั้นก็ได้แต่ว่าอย่างที่บอกวันนี้เป้าหมายจริงๆคืออยากจะมาแชร์ว่าข้อผิดพลาดเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ตลอดแล้วมันทำยังไงแก้ไขยังไงในอนาคตนะครับมี Social Bias ด้วยเนาะก็โอ้โฮทุกคนเฮโลเรื่องทองกันก็โอ้โฮเรื่อง Silver กันต้องขายบ้านขายรถต้องซื้อนะอะไรอย่างงู้นอย่างงี้อย่างงั้นนะครับก็เลยมีอาการ FOMO นั่นแหละสุดท้ายที่แบบเจ็บที่สุดเลยก็คือFat Finger นะครับ Fat Finger คืออะไรปกติแล้วเนี่ยผมเทรดอยู่ในพอร์ตเนี่ยผมจะกำหนดเลยนะถ้าราคามันขึ้นมาสูงขนาดนี้แล้วนะผมจะกดอยู่แค่ประมาณ 0.01 หลอตเรื่อยๆ 0.01 หลอต 0.01 หลอตซึ่งปกติแล้วเมื่อก่อนเนี่ยผมกดอยู่ที่ 0.02 เพราะข้างล่างเนี่ย value มันน้อยแต่พอมันขึ้นมา value มันสูงผมปรับเป็น 0.01 หลอตเนาะแต่กดผิดเป็น 0.02 อันนี้ก็คือ Fat Finger ด้วยก็คือหมายความว่าเรากดผิดนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่การกดผิดเขาก็จะมีนิยามว่าแบบโอเคเป็น Fat Finger เนาะซึ่งสาเหตุทั้งหมดเนี่ยมันก็นำไปสู่ ความผิดพลาดอย่างต่อเนื่อง คุณจะสังเกตเห็นนะว่าเวลาเราผิดอย่างหนึ่งแล้วมันก็จะนำไปสู่การผิดอย่างอื่นเรื่อยๆ ซึ่งการผิดอย่างอื่นเนี่ยอย่างแรกเลยก็คือว่า ผมขาตายครับไม่ยอม SL จริงๆแล้วผมจะต้อง SL SL ยังไงบ้างนะไปดูกันสมมุติผมเข้าตรงนี้เนี่ยแนว SL ผมมันควรจะออกตั้งแต่ประมาณ115แล้วเนื่องจากว่ามันเป็นไม้ที่สูงอยู่พอสมควรนะครับเราต้อง SL ออกไม่ได้ถือทนถือดอยนานนะครับ ก็ต้อง SL ออกแต่ด้วยความที่มันกดผิด ก็เลยไม่กล้าเอาออกถามว่าทำไมไม่กล้าเอาออกเพราะอารมณ์ความรู้สึกที่มันอยากจะเอาคืนครับ เป็นความรู้สึกแบบ ไม่อยากเป็นผู้แพ้อะกลัวเสียหน้าอยากจะเอาคืนอยากจะแบบเฮ้ยเดี๋ยวมันก็เด้งน่ะก็เลยสุดท้ายไม่ stop loss ก็อยากจะแชร์นะที่อยากจะแชร์จริงๆคืออยากให้คุณเข้าใจสาเหตุพวกเนี้ยครับแล้วลองสังเกตตัวเองดูสาเหตุพวกเนี้ยมันเป็นได้กับทุกคนนะครับ เป็นได้เสมอ อยู่ที่ว่าเราจะรู้ตัวหรือจับสัญญาณตัวเนี้ยทันหรือเปล่าได้ทันท่วงทีหรือเปล่านะครับ โดยเฉพาะความรู้สึกที่แบบอยากเอาคืนกลัวเสียหน้าและรู้สึกเป็นผู้แพ้เนี่ยมันทำให้ทุกอย่างมันแย่ลงได้เยอะมากๆแล้วถ้าใครติดตามเพจผมเนาะวันก่อนเนี่ยผมจะโพสต์ประมาณนี้ครับว่า เดี๋ยวไปดูโพสต์กัน ก็จะเป็นโพสต์นี้ที่ผมโพสต์ออกไปเมื่อสักประมาณ4วันที่แล้วแหละก็เป็นช่วงที่ตลาดมันลงแรงๆแหละว่าโอเคสิ่งที่ผมทำผิดพลาดอย่างมหันต์เนี่ย ก็คือการไปอัดล็อตหนักๆเพื่อที่จะเอาคืนเนาะ ผมก็จะไปกดอัดล็อตหนักๆเลยเพื่อที่แบบอยากได้คืนอยากได้กำไรคืนอยาก recovery แล้วแบบไม่อยากเสียหน้าแล้วนะครับ อาการเนี่ยน่ากลัวที่สุดเลยนะครับถ้าใครรู้ตัวไม่ทันหรือแบบ clearing ใจตัวเองไม่ทันน่ะผมบอกเลยว่ามันอาจจะทำให้พอร์ตคุณระเบิดได้ถามว่าทำจริงไหมอะก็ไปดูกัน คือทุกอย่างเนี่ยทำจริงนะครับ แต่ก็จะเห็นตรงเนี้ยนะผมก็ไปอัดล็อตหนักๆไปกู้คืนมานะครับไปพยายามอัดล็อตหนักๆไปสู้เนี่ยวันเนี้ยก็แบบสุดท้ายก็โอเค เราทำพลาดแล้วเราต้องยอมแล้วโชคดีที่แบบตลาดมัน move กลับมานะทำให้ความเสียหายมันเกิดขึ้นไม่เยอะมาก เนาะหรือแทบไม่มีความเสียหายเลยก็เลยโชคดีไปก็อยากจะมาแชร์เอาไว้ตรงนี้นะครับ เรื่องต่อไปนะครับ แล้วถามว่า เราจะทำยังไงเราจะแก้ไขยังไง ในสถานการณ์แบบนี้สิ่งที่ผมอยากจะแชร์อีกอย่างหนึ่งก็คือผมอะโชคดีที่ผมใช้ระบบเทรดที่ มันอนุญาตให้ผมสามารถผิดได้โดยที่ผมไม่เจ๊งหรือผมไม่ตายนะครับซึ่งไอ้ระบบเนี้ยมันมาพร้อมกับ mindset ของการที่เป็น Infinite Game หรือเกมที่เราต้องเล่นต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆย้ำอีกทีนะข้อดีของผมหรือความโชคดีของผมคือผมใช้ระบบที่มันอนุญาตให้ตัวผมเองเนี่ยสามารถผิดได้ ไม่ตายไม่เจ๊งและมีเวลาในการแก้ไขภายใต้มุมมองของการที่ว่าเฮ้ยเราเป็นเทรดเดอร์เรากำลังเล่นเกมที่เรียกว่า Infinite Game คืออะไรเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับอันนี้เป็นแนวทางการแก้ไขแล้วก็ action ที่ผมแก้ไขอยู่ณปัจจุบันนี้นะแต่ถามว่า มันคือการหลอกตัวเอง มันคือการแบบว่า ไม่ยอมรับความผิดไหมเฮ้ยแล้วแต่คุณจะมองได้เลยนะครับผม ก็ยอมรับว่านี่คือสิ่งที่ผมผิดและสิ่งที่ก็อาจจะดูเหมือนการแก้ตัวหรือข้อแก้ตัวแบบสวยๆหล่อๆแต่มันคือ action จริงๆที่ผมทำก็อยากจะมาแชร์เผื่อใครที่มีมุมมองแบบเดียวกันนะครับ โอเคมาถึงมุมมองของ Infinite Game ก่อน คุณต้องรู้จักว่าเกมที่เราเล่นเนี่ยมันมีเกมอยู่2แบบหลักๆคือเกมที่เป็น Finite Game คือเกมที่เล่นแล้วจบเป็นตาเป็นตาไปกับเกมที่เราเล่นแล้วเราต้องเล่นต่อไปเรื่อยๆในอนาคต ผมเป็นเทรดเดอร์อาชีพผมใช้คำว่าอาชีพพอใช้คำว่าอาชีพหมายความว่าผมเทรดวันนี้เสร็จผมก็ต้องไปเทรดพรุ่งนี้ต่อมันไม่ได้การ snapshot อยู่แค่ ช่วงเวลาสั้นๆช่วงเดียวนึกออกไหมครับ การที่ผมเป็นเทรดเดอร์เนี่ยมันไม่ได้เป็นการ snap สั้นๆอยู่ช่วงเดียวแล้วจบ มันมีจุดเริ่มต้นที่เราทำอะไรมาก่อนแล้วมันมีอนาคตที่หลังจากจุดเนี้ยเราจะต้องทำอะไรต่อไป อันเนี้ยเราเรียกว่า Infinite Game คือเกมที่เราต้องเล่นต่อไปเรื่อยๆจบงานวันนี้พรุ่งนี้ผมก็ต้องมาเทรดใหม่มันไม่ใช่แบบที่แบบเฮ้ย กำเงินเข้าไปก้อนหนึ่งแล้วก็ไป all in พอกำไรเสร็จปุ๊บก็ออกไปใช้ชีวิตแล้วไม่กลับเข้าตลาดอีกเลยอะไรแบบนี้อันนี้เขาเรียก Finite Game นะประมาณนี้ซึ่ง snapshot วันนี้ตอนนี้มันคือภาพของ loss ที่เกิดขึ้นแต่ถามว่าเฮ้ยแล้วทำไมผมถึงไม่กลัวแล้วก็ผมถึงยังสามารถเอามาแชร์ได้โดยที่พอร์ตไม่ระเบิดเรามาทำความเข้าใจตรงนี้กันก่อนว่า asset ที่ผมเลือกเนี่ยมันเป็น Silver นะครับ Snap คุยกันสั้นๆนะ Silver เนี่ยอย่างแรกเลยคือมันไม่มีวันเป็นศูนย์ถูกต้องไหมครับก็คือมันเป็นสินค้า commodity มันจะต้องมีราคาสักราคาหนึ่งแหละแต่มันไม่เป็นศูนย์ซึ่งเฉพาะในทฤษฎีเท่านั้นนะถ้าสุดท้ายแล้ว Silver มันไม่ได้ถูกใช้มันไม่ได้มีความต้องการมันก็เป็นศูนย์ ใช้คำว่ามันเป็นศูนย์ได้ยากแล้วกันเนาะตัว XAG USD ที่เราเทรดในตลาด CFD เนี่ยมันก็เป็น spot แบบหนึ่งในกรณีที่เราวางเงินเป็นนะครับในกรณีนี้ผมติดดอยอยู่ที่ราคา120นะครับถ้าติดอยู่ 0.01 หลอตมันจะมีมูลค่าประมาณ 6,000 เหรียญมาจากไหนก็สูตร นะครับในการคำนวณมูลค่าซึ่งวันนี้เดี๋ยวใครเรียนในคลาสก็จะต้องมานั่งจำสูตรตรงนี้กันแล้วก็ทำความเข้าใจสูตรนี้กันนะครับมันก็คือเอาราคาคูณ contract size คูณด้วยขนาดของล็อตเราจะได้ขนาดการเทรดจริงๆของมันขึ้นมาถามว่าขนาดการเทรดเนี่ยมันหมายความว่ายังไงหมายความว่า ถ้าผมติดดอยตรงนี้แล้วผมลากลงไปถึงศูนย์ นะครับไป SL ที่ศูนย์เนี่ย ผมจะขาดทุนอยู่ที่ 6,000 ถ้าผมวางเงินในพอร์ตมากกว่า 6,000 ก็หมายความว่าผมไม่มีทาง SL ถูกต้องไหมครับซึ่งณเคสเนี่ยผมวางในเงินในพอร์ตอยู่ที่ 40,000 เหรียญ บวกบวกก็คือจริงๆแล้วมีเงินเยอะกว่านี้นะครับตรงนี้นะผมเขียนเอาไว้แล้วนี่ลืมประมาณ 40,000 เหรียญทำให้ max order ที่ผมสามารถออกได้จริงๆหรือผมติดดอยได้จริงๆเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 0.1 ถึง 0.15 เฮ้ยคำนวณยังไงหารแล้วมันก็ไม่ได้ตรงกันนึกออกไหมยิ่งราคาลงมันก็ยิ่งถูกลงผมถัวเฉลี่ยมาแล้วประมาณเอานะครับซึ่งณดอยตอนนี้ทั้งหมดเลยที่ผมดอยอยู่ไปดูกันว่าดอยอยู่เท่าไหร่ดอยอยู่ประมาณ 0.04 ครับคิดเป็นมูลค่าตรงนี้นะผมเขียนindicator มาตรงนี้มันเขียน 20,000 กับอีก 300 นะครับก็ยังอยู่ที่ประมาณ 50% ของพอร์ตทั้งหมดนะหลักการก็ประมาณนี้อันนี้คือเหตุผลที่เรายังไม่เจ๊งแล้วก็เรายังสู้ต่อได้นะอย่างที่บอกว่าอดีตกับอนาคตมันก็จะมีส่วนช่วยด้วยกับเรื่องนี้นะครับย้อนอดีตนิดนึงช่วงอดีตเนี่ยถ้าใครตามเพจผมก็จะรู้ว่าผมทำอะไรมาผมเก็บมาตั้งแต่20นึกออกไหม Silver เก็บมาตั้งแต่20ในขนาดสัญญาที่ไม่ได้น้อยด้วยก็ประมาณนึงเลยแล้วกันนะครับการที่มัน loss อยู่ตอนนี้เวลานี้ก็เป็นแค่ส่วนเล็กๆของกระบวนการเนาะอย่างแรกเลยมีอีกเยอะเลยมีทั้ง option มีนู่นนี่นั่นเยอะเลยก็อยากให้ดูตรงนี้ด้วยแต่ถามว่าเราจะเอาอดีตมาชดเชยปัจจุบันมันก็อาจจะยังไม่เหมาะสมเราไปดูอนาคตไหมว่าอนาคตเกิดอะไรขึ้นผมยังมีทรัพยากรเหลืออยู่ในระดับหนึ่งเลยพอมีทรัพยากรเหลืออยู่ผมก็สามารถเอาไปต่อยอดได้เอาไปสร้างกำไรได้แล้วก็อาจจะยอมติดดอยตรงนี้ต่อไปได้เรื่อยๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับสิ่งที่ผมต้องตัดสินใจนะตอนนี้เวลานี้นะครับก็จะมีอยู่ประมาณนี้จริงๆตัดสินใจแล้วก็ action ไปเรียบร้อยแล้วนะครับตั้งแต่วันที่รู้ว่าติดดอยเนาะอย่างแรกเลยก็คือผมยอมคืนกำไรแล้วก็ cut loss ไปอันนี้คือการตัดสินใจจากอดีตนะครับอดีตเรามีกำไรมาพอสมควรแล้วเอาแค่เฉพาะพอร์ตนี้แล้วกันเดี๋ยวเปิดตัวของ MyFX พอร์ตนี้ให้ดูถ้าเอาแค่เฉพาะพอร์ตนี้เนี่ยจะเห็นว่า Profit ทั้งหมดที่ผมทำได้ตลอด1ปีที่ผ่านมาเนี่ยปีกว่าๆนะคือ 15,000 กับอีก600 เหรียญณตอนนี้เราติดดอยอยู่เท่าไหร่เราไปดูกันเราติดดอยอ่ะหรือเรา loss อยู่ประมาณ 5,900 ทั้งหมดนี่นะครับเรา loss อยู่ประมาณ 5,900 ถ้าไปดูออเดอร์ทั้งหมดเนาะติดลบอยู่ประมาณ 6,000 แล้วกันจากหลายๆอันผมสามารถ clearing ออกได้เลยแล้วก็ทำใจยอมรับว่าอ๋อโอเคเปลี่ยนเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลที่ผมทำมา1ปีนี้พอร์ตนี้เราทำกำไรได้แค่ 10,000 เหรียญประมาณนี้นะครับแล้วก็ยอม loss ไปอันนี้ก็คือการตัดสินใจที่อิงจากอดีตเป็นหลักแต่ผมก็จะไม่ได้ตัดสินใจแบบนั้นเพียงแค่เอามาให้ดูว่ามันสามารถตัดสินใจแบบนี้ได้สิ่งที่ผมตัดสินใจตอนนี้ก็คือว่าผมยอมติดดอยไปก่อนนะครับแล้วก็พยายามหา cash flow ไม่ใช่พยายามหรอกเราใช้ทรัพยากรที่เหลืออยู่เนี่ยตอนนี้ผมติดดอยอยู่ประมาณสัก 30% ได้ผมยังเหลือทรัพยากรอยู่อีก 70% เนาะผมเอาทรัพยากรที่ยังเหลืออยู่เนี่ยเทรดหากระแสเงินสดนะครับไปชดเชย loss ซึ่งถามว่ามันเป็นยังไงการเอากระแสเงินสดไปชดเชย loss ก็อยากให้ดูตรงนี้ว่าสิ่งที่เราทำก็คือแบบนี้ คุณจะเห็นว่าเนี่ยผมก็จะมีการเทรดทำกำไรระหว่างทางมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ค่อยๆเอาไปเคลียร์ loss ทีละไม้2ไม้เนาะ ประมาณนี้ก็หา cash flow ให้ได้ แล้วก็เอาไป ชดเชยตัวที่มันยัง loss อยู่ หรือไม่ต้องชดเชยก็ได้ แค่ปล่อยมันทิ้งเอาไว้ แล้วก็เทรดต่อไป อัตราการสร้างกำไรของเราเป็นยังไงมาดูตรงนี้เนาะก็จะเห็นว่าเนี่ยเดือนที่แล้วเนี่ยผมทำกำไรอยู่ได้ประมาณ 2,000 เหรียญจากพอร์ตนี้นะครับเดือนก่อนๆมียังไงบ้างมี 5,000 เหรียญบ้างมี 500 เหรียญบ้างโดยเฉลี่ยก็จะประมาณเดือนละ 1,000 2,000 เหรียญก็หมายความว่าถ้าผมยังติดดอยอยู่ในระดับนี้ ก็ใช้เวลาประมาณ 5 เดือนที่จะ recovery หรือปลดไม้ข้างบนทิ้งก็เทรดใช้หนี้อะไรประมาณนี้นะครับหลักการประมาณนี้ เนาะแล้ว ก็ เริ่มต้นใหม่ นะครับไม่ว่าจะ cut loss แล้วเริ่มต้นใหม่หรือยอมชดเชยดรอว์ดาวน์แล้วก็เริ่มต้นใหม่ก็สามารถทำได้สุดท้ายอันนี้เป็นท่าที่ผมใช้จริงๆณตอนนี้เวลานี้ก็คือไปซื้อ Put Option ครับ นึกออกไหมเนื่องจากเรามีกำไรมาเยอะแล้วผมก็ไปซื้อ Put Option ติดเอาไว้แล้วก็ทำการเทรดต่อไปเพื่อที่จะชดเชย Cash Flow ที่เสียไปแนวคิดมันก็จะกลายเป็นแบบนี้ครับปัจจุบันก็จะมีราคาอยู่ที่ตรงนี้เนาะ ปัจจุบันราคาสมมุติว่าอยู่ที่ตรงนี้ถ้าตลาดลงเนี่ยผมจะได้กำไรจาก Put Option เยอะ เนาะ เพื่อเอาไปชดเชยไม้ดอยข้างบนได้หรือเอาไปหาโอกาสอื่นๆได้แต่ถ้าตลาดยังคงทรงๆแล้วขึ้นอยู่ ประมาณนี้หรือไม่ก็ Sideway อยู่ในกรอบแคบๆมันก็จะมีโอกาสให้ผมหา Cash Flow มาชดเชยได้อยู่ดีซึ่งปลายทางแล้วไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นผมจะหา Cash Flow มาชดเชยได้อยู่ดีนะครับประมาณนี้ที่อยากจะเล่าที่อยากจะแชร์ให้ฟังเกี่ยวกับประสบการณ์การติดดอยนะ Silver ที่ราคา 120 ซึ่งเป็นราคาที่สูงที่สุด ในประวัติศาสตร์นะครับด้วยเงินทุนประมาณ 400,000 บาทก็มาเล่าให้ฟังว่าสาเหตุมันเพราะอะไรมีวิธีแก้ยังไงแล้วก็ action ต่อจากนี้ผมทำยังไงซึ่งสรุปคร่าวๆแบบนี้ครับ สาเหตุคือ FOMO ครับเสพติดกำไรอยากได้กำไรเสร็จแล้วพออยากได้กำไรเสร็จปุ๊บก็เกิดไปพลาดซื้อข้างบนพอซื้อข้างบนเสร็จก็เกิดเหตุการณ์ขาตายแล้วก็รู้สึกอยากเอาคืนรู้สึกกลัวเสียหน้าจึงทำให้ยอมปล่อย position แล้วไม่ stop loss ตั้งแต่แรกนะครับโชคดีที่ว่าระบบผมเนี่ยมันเป็นระบบที่สามารถทำให้ผมอยู่รอดได้ แม้ว่าผมจะผิด ประมาณนี้ภายใต้มุมมองที่มีชื่อว่าการมองแบบภาพรวมหรือการมองแบบ Infinity Game เป็นเกมที่เราเล่นต่อเนื่องเราใช้ประโยชน์จากอดีตเราใช้ประโยชน์จากอนาคตเพื่อมาแก้ไขสถานการณ์ปัจจุบันได้ซึ่งแนวทางการแก้ไขของผมที่ใช้อยู่ตอนนี้ก็คือการใช้ Put Option จริงๆการใช้ Put Option เนี่ยมันเป็นการ Stop Loss แบบหนึ่งเพียงแต่ว่ามันเป็นการ Stop Loss ที่ประวิงเวลาเราไม่ได้ Stop Loss เลยถ้าคุณ Stop Loss เลยแล้วตลาดมันเด้งขึ้นแรงๆคุณอาจจะ รู้สึกว่ามันเสียหายหนักกว่าเดิม แต่การใช้ Put Option เนี่ยมันคือการประวิงเวลา โอเค ถ้า Stop Loss แล้วมันค่อยๆขึ้นหรือมันเด้งขึ้นเนี่ย เรายังได้ประโยชน์จากการใช้ Put Option อยู่ แต่ถ้ามันไหลลงแรงๆเนี่ย มันก็จะเทียบเท่ากับการ Stop Loss แล้ว Clearing ตรงนี้ไปเลยเหมือนกันนะครับผม สุดท้ายฝากเอาไว้นะครับ ความโลภ ความกลัว ความผิดพลาด ทุกๆคนมีได้ครับ ใครๆก็มี ใครๆก็ต้องเจอ แต่เราต้องเข้าใจมัน รู้ทันมันให้ได้ และบริหารจัดการมันให้เป็น บริหารจัดการทั้งพอร์ตและอารมณ์ของคุณด้วยนะครับผม ก็ฝากไว้เท่านี้ครับสำหรับวันนี้ โอเค ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ วันนี้ท่านไหนมีคำถามเพิ่มเติม สามารถสอบถามได้เลย เดี๋ยวผมอยู่ตรงนี้อีกสัก 5 นาที 10 นาทีแล้วกัน โดนไปเหมือนกันครับ น้องทองยอมคัดไป 5,000 เหรียญก็ต้องทำใจครับ แต่ดีครับ เป็นกำไร โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณที่มาแชร์กันนะครับ ขอบคุณที่มาแชร์กันนะ ก็วันนี้เราก็มาแชร์กันนะครับ กำไรเราก็แชร์ ขาดทุนเราก็แชร์เนาะ